สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วกับช่องคนร่าเริงสตูดิโอนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงสาเหตุที่ แต่ก่อนใครๆหลายๆคนอาจจะไม่เคยเป็นแต่เดี๋ยวนี้อาจจะมีบ้างแล้ว ที่หลายๆคนเคยเป็นจากโทรศัพท์ของท่านเองที่เป็น Android ใหม่ๆนะคะ Android เก่าๆก็อาจจะเป็นแหละเออเป็นด้วยเนาะเพราะบางเพราะว่าบางที Google น่ะต่อให้มันจะเป็น Android อะไรก็ตามเขาอาจจะปรับเปลี่ยนตรงนี้ใหม่ ก็คือสาเหตุที่เช่น เราติดตั้งแอปอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ที่อยู่ใน Google Play Store ที่เป็นไฟล์ลิงก์ Google Drive แล้วเมื่อกดติดตั้งมันขึ้นว่าถูกบล็อกจาก Play Protect แล้วพอเราฝืนติดตั้งมันเข้าไปแล้วมันขึ้นว่า ถอนการติดตั้งแอปที่อันตรายในขณะที่เรากำลังใช้มันอยู่นะคะทุกคน โอเค ในเมื่อมันขึ้นแบบเนี้ย เราจะไปดูสาเหตุ เอ้ย เราจะไปดูวิธีการที่จะไม่ให้มันแจ้งเตือนแบบนี้ แล้วก็เราก็จะไปปิดมันนะคะ มันทำยังไงนะคะ อันดับแรกก็เข้าไปที่ Play Store ค่ะ
YouTube กล่องข้อหน้าที่หนึ่งจาก Gallery Play Store. Play Store. เลือกแล้วสำหรับคุณ
ขอบอกก่อนนะคะว่าถ้าใครที่ใช้ Samsung เนี่ยอาจจะเข้าไปเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆนะคะ ก็อาจจะไม่เหมือนกันสำหรับใครที่ใช้ Samsung นะคะ ก็ให้เข้าไปที่ลงชื่อเข้าใช้นะคะ
ลงชื่อเข้าใช้ใน ปิดปุ่ม
แล้วก็เข้าไปที่ Play Protect ค่ะ
ลงชื่อเข้าการความนโยบข้อการตั้งค่าคลัง Play Protect. เปิดการสแกนด้วย Play Protect.
เสร็จแล้วก็ไปหาคำว่าการตั้งค่านะคะ
การตั้งค่าอยู่นอกการตั้งค่า Play Protect. ทั่วไปด้วย
อ่า เสร็จแล้วให้เราปัดมาคำว่า
สแกนแอปด้วย Play Protect. Play Protect. สแกนอุปกรณ์นี้และเตือนให้คุณทราบเกี่ยวกับแอปที่เป็นอันตรายได้ไม่ได้ตรวจสอบสวิตช์
อ่า นั่นแหละ ถ้ามันเลือกไว้ก็ให้เป็นแตะเข้าไปเป็นไม่ได้ตรวจสอบนะคะ
ปรับปรุงการตรวจหาอันตรายส่งแอปที่ไม่รู้จักไปยัง Google เพื่อการตรวจหาที่ดียิ่งขึ้นไม่ได้ตรวจสอบสวิตช์ปิดอยู่
อ่า เนี่ย มันก็จะปิดให้แล้วนะคะทุกคน
ล่า Message. ปิดทั้งหมดปุ่ม
ก็จะเป็น
หน้าจอหลักหน้าที่หนึ่งจากห้าหน้าเริ่มต้น
เป็นประมาณ เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะสามารถใช้แอปที่ติดตั้งมาจากภายนอกเนี่ยได้โดยที่ไม่มีปัญหาเลยนะคะ อืม แต่ถ้าใครที่ไม่มั่นใจว่าแอปนั้นจะมีไวรัสหรือเปล่าให้เราไปสแกนโทรศัพท์ได้นะคะ วิธีการก็เคยบอกลง YouTube ไปแล้วนะคะ วิธีการสแกนไวรัสของ Samsung เนาะ โอเค ก็ทำตามนั้นเลยนะคะทุกคน ก็จะมีประมาณนี้นะคะ
สิบเก้านา
วันนี้ก็
จุดหยุดจุด
วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ